ไหนลองดูซิว่าเป็นคำคล้องจองจริงหรือเปล่านี่คำสุดท้ายคำนี้คือคำว่าโบใช่ไหมไปคล้องจองกับคำว่าโลกเพราะว่ามีสระที่เหมือนกันคือสระโอแล้วก็ตัวสะกดมาตราเดียวกันคือมาตราแม่กกนั่นเอง มีคำศัพท์น่ารู้ด้วยคำศัพท์น่ารู้นะคะ คือคำว่าหินคำศัพท์น่ารู้ภาษาอังกฤษหินคือ rock ออกเสียงตามค่ะ rock Rock แปลว่าหินนั่นเองได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษหนึ่งคำศัพท์แล้ว ต่อมารูปต่อมาเป็นรูปของอะไรเอ่ย คุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยเห็นที่ไหนหรือเปล่า ที่นี่คือเที่ยวกันนะคะสวยศัพท์น่ารู้ในกิจกรรมที่หนึ่งกันคุณครูมีคำมาให้นะคะคำในกรอบนี้เห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบก่อนอ่านพร้อมกันเลยนะคะ นาฬิกา ไข่พะโล้ มีคำทั้งหมด 16 คำคุณครูจะให้นักเรียนนะคะนำคำเหล่านี้มาจับคู่กันจับคู่กันเป็นคำคล้องจองใส่ในใบกิจกรรมของเรา ใบกิจกรรมของเราก็คือใบตัวที่เป็นรูปกล้องนะคะใบกิจกรรมที่หนึ่งอันนี้นะคะให้นักเรียนนำคำเมื่อกี้มาจับคู่กันแล้วมาเติมใส่ในใบกิจกรรมนี้นะคะตกแต่งให้สวย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดาพรเฉลียวธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเบนค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน คำคล้องจอค่ะ เริ่มเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งหนังสือเรียนเขียนตัวเลข ข้อที่สองค่ะ ดวงอาทิตย์ปิดพัดลม
เมฆสีฟ้า กาต้มน้ำ
สานตะกร้า ปลากระทง หนังสือเรียน เขียนตัวเลข ราวตากผ้า กาต้มน้ำ
เข่งปลาทู งูจงอาง จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ